จูเลเจอร์สีแดงเราแสดงความมั่นใจของเราไปออกไปแล้วเราพูดคำว่า
แข็ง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 ว้าย
อ่ะเปิด
เท่าไหร่ครับของพี่
หกพี่วัดเท่าไหร่อ่ะ
สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกแบบรายเดือนใหม่มาแล้วจ้า เราจะมีสามระดับเหมือนเดิม ระดับแรกครับน้องแชมพู
ชาวบ้านสองกองกำลังเสริมค่ะ สามสิบห้า บาทต่อเดือนก็จะได้รับอีโมจิท้ายชื่อค่ะ แล้วก็สิทธิ์คอมเมนต์ในช่องพิเศษสำหรับ member ด้วยค่ะ
ลำดับที่สองครับ องครักษ์พิทักษ์กำลังใจ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สิทธิดูวิดีโอก่อนใคร และกิจกรรมร่วมสนุกสำหรับ member โดยเฉพาะครับ
ลำดับที่สามนะคะก็คือรัชทายาทประกาศลุยสุดกำลังค่ะ สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ จะได้สิทธิ์การดูวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำด้วยนะคะ แล้วก็รับของที่ระลึกและเข้าร่วมงานอีเวนต์ฟรีเลยค่ะ และมีสิทธิ์เข้ารับชมรายการสดฟรีของ member ที่ครบ หก เดือนขึ้นไปค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง bgn Squad นะครับ แล้วก็มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
บอร์ดเกมไนท์
เกมที่เราเล่นวันนี้ก็คือเกมที่ชื่อว่า
ของแข็งแทนแทนแทน
ที่บอกว่ามากมายเพราะว่ามากมายจะเล่นหกคน
ครับ
นะครับมีพี่วัด
เป้ย
อุ๊โอน่าครับ
เย้
แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
หมอองหน่อยไหน ไหน ไหน
ม่านมุกโอนี่ค่ะ
อะไรวะ
ตรงโอโม่จ้า
โจ๊กโอเคนะคะ อะไรวะ
ก็ต้องเองทางทหาร
เออ
เราวัดอะไรอ่ะวัดโอยัว
เป้ยอ่ะ
เป้ยอ่ะ
เป้ยโอเย่
เราต้องใส่โอก่อน
วันนี้ชวนอู๊ดมาด้วยเพราะว่าตอนนั้นเราไปเราจัดงานไทยแลนด์บอร์ดเกมโชว์แล้วก็เห็นอู๊ดเดินทั่วงานด้วย
ใช่ไปเลยนี่แบบมาแอบส่องๆตอนแรกผมว่าจะจะมามาปล้น
เอาจริง
แล้วยืนด้อมๆอย่างนี้ด้อมๆ
มีป้องกันตัวเองได้ไหม เพราะฉะนั้นผมก็ศึกษามาแล้วผมดูแล้วน่าซื้อแต่คนมันเยอะผมก็เลย เรียกว่าฟอร์มฟอร์มเยอะเดินผ่านก่อนดูแล้วแต่สายตาผมเล็ง
เล็งอะไร
เล็งพี่เขาเล่นเกม
แล้วได้เอาไปลองเล่นแล้วที่ร้าน
ลองเล่นแล้วครับซื้อ Dinner Time มาแล้วก็แถมกล่องติ๊บอะไรมาสักอย่างหนึ่งกล่องนึงอ่ะกล่องติ๊บอะไรเต็มไปหมดเลย
อันนั้น
หยิบมาเอง
ของงาน
เอาละ ขอโทษผมใช้ไปหมดแล้วด้วย
เอามาคืนด้วย ซื้อเกมไปไว้ที่ร้านอะไรของคุณอ่ะ
เฮ้ยจริงๆผมซื้อเยอะมากเลยนะ
เป็นร้านบอร์ดเกม
ไม่ใช่ครับเป็นร้านสมุนไพรทางเลือก
ร้านอะไร
จริง หลายคนอาจจะงง หลายคนอาจจะงงแต่ร้านผมมีบอร์ดเกมให้เล่น เพราะว่าผมชอบ ชอบมันดูเป็นอนาล็อกดีได้เจาะนู่นนี่นั่นดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่สงสารคนสอนนะร้านนี้คนสอนน่าจะเหนื่อยเพราะคนเล่นกันนั่งกันแบบ
ก็นั่งไว้เลยเออนี่ กว่าจะอ่าน rulebook ในสามชั่วโมงเลยนะ เออเมื่อกี้กูอ่านไปเลยปะนะ
แต่คองแคงเราเล่นเป็นเนาะ
โอ้เซียนเลยครับผมเซียนเลย
มีคนเล่นไม่เป็นว่าไงคองแคง
ไม่มีค่ะ
เขาไม่ได้ว่าอะไร
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
ที่มันแต้มเยอะๆแล้วชนะใช่ไหม
น้อยน้อยน้อย สาวตาย
อ่ะพี่วัดเราเคยถ่ายคองแคงมาแล้วไม่ใช่หรอ
แต่มันมีการ์ดตัวเสริมพิเศษ
ต้องไปสอนก่อนใช่ไหม ไป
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 ไม่ใช่
เรามาดูวิธีการเล่นเกมคองแคงกันดีกว่า วิธีการเล่นก็ง่ายมาก เริ่มต้นด้วยการ set up เอาการ์ดวันที่ หนึ่ง สอง สาม มาวางเรียงกัน แล้วก็นำโทเค็นกล้วยเนี่ยมาวางไว้เป็นรางวัลให้กับผู้ชนะ เริ่มต้นเราจะมีคนละห้าใบก่อนแล้วก็จั่วหนึ่งใบแล้วก็ลงใบหนึ่งถ้าเรามีการ์ดที่มันบวกกันและได้เท่ากับแต้มคนก่อนหน้า เราสามารถลงได้เลยโดยไม่ต้องจั่ว ถ้าเรามีการ์ดใบหนึ่งที่มันตรงกับคนก่อนหน้าอีก แล้วก็ลงเลยอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าการไหลก็ได้หนึ่งกล้วยหนึ่งอันนะมาเป็นของเรา <laughs> แต่ถ้าเราไม่มีเลขตรงกับคนก่อนหน้าเราก็จั่วแล้วก็เล่นตามปกติ และถ้าถึงตาเราแล้วเราคิดว่าผลรวมของแต้มมันเหมือนน้อยที่สุดแล้ว ให้เราประกาศไปเลยว่าของแข็ง <laughs> เรียบร้อยอย่างนี้ คนอื่นก็งงช็อกช็อกช็อกโอ้ไม่น่าเลยเจ็บใจเจ็บใจฮ่า แล้วก็เปิดการ์ดมาดูเอ้า สรุปว่าเราไม่ได้เป็นคนแต้มน้อยที่สุด คนที่แต้มน้อยที่สุดคือเจ้าหนวดนี่โอ้โหได้รางวัลไปเลย ส่วนคนที่ประกาศของแข็งพลาดก็ได้เปลือกกล้วยเป็นของตอบแทน เล่นแบบนี้สามรอบใครมีแต้มรวมมากที่สุดชนะ มาดูพวกการ์ดสัตว์ป่าป่วนปาร์ตี้กันดีกว่า นี่คือการ์ดพิเศษเรียกว่าการ์ดไหลเจ้ากิ้งก่า chameleon เนี่ยไม่ว่าใครจะลงอะไรมาปุ๊บเราไม่ต้องจั่วเราลงการ์ดเมนี้เราได้กล้วยทันที อันนี้ลูกแก้วมาคอเป็นการสลับก็คือเอาของเราให้เพื่อน แล้วก็สุ่มหยิบของเพื่อนมาหนึ่งอัน อันนี้เขาเรียกว่าการ์ดคดีหมั่นไส้ เลือกหนึ่งคนจั่วหนึ่งใบฉันโดนงูรัดเลือกหนึ่งคนให้หยุดเล่นหนึ่งตา ส่วนนี่ขอดูหน่อยหนึ่งคนหนึ่งใบ และนี่เป็นการ์ดปลอมตัวจระเข้ปลอมตัวมา ต้องลงคู่กับเลขอะไรก็ได้หนึ่งใบทำให้ไพ่เราลดลง และนี่ก็คือความสนุกสนานของเกมคองแคงเล่นสนุกเข้าใจง่ายจบไวแต่เจ็บใจนานคองแคง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าใจเลยทีนี้
เข้าใจแล้ว
ทันทันทัน
แต่ว่ามีการ์ดพิเศษเพิ่มขึ้นห้าใบ
ห้าใบ
มีสัตว์ใหม่ๆ ซึ่งถ้าใครได้การ์ดใหม่ไปก็เสียบเข้าไปในกล่องเก่าได้เลย
เกมนี้เป้ยไม่เคยแพ้ใครนะ
โอ้โห
วันนี้แหละเจเป้ยจะลองแพ้ดูแล
เฮ้ย
อ่าคนละห้าใบครับนับด้วย
นี่ถึงขนาดคุยแบบว่าข้ามผู้ผลิตอ่ะ
คุยไม่สนใจ
เราก็ต้องขิงค่าขิงอะไรไว้ก่อน
เอาเริ่มที่คนที่เล่น เก่งน้อยที่สุดดีไหม
อืม
ไม่มีอยู่แล้วตรงเนี้ย <laughs> ไม่แต่คนเก่ง
แข่งเลยได้ไหมเนี่ย
อย่าเริ่มที่วัดมาแล้วกัน
งั้นเริ่มที่กู
เลยเหรอ
เริ่มที่กูกันอ่ะเริ่มแรกกระจั่วก่อนเลย
มาละเริ่มสนุกละเริ่มสนุกละวนอะไรวนไหนวนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะวนไหนดีนะวนทางคุณเป้ยครับอ่ะเก้าครับ
ต้องจั่วก่อนเนาะ
ไม่มีเก้าใช่ไหม
ไม่มี
บวกกันสองใบได้เก้า
ไม่มี
อ๋ออ๋อ
ไม่มี
เออ
ไหนดูคนเก่งดิ
เอ๊การซ่อนอ่ะ
top tier เลย
ลงอะไรก็ได้
ซ่อนกับอะไรก็ได้
ลงอะไรก็ได้เลย
สองใบเราก็ซ่อนไปกับสองใบสองเจ็ด
โอ้โห
ซ่อนได้ด้วยไหม
โอ้โหได้
เหลือสองใบอ่ะ
อ่ะรู้นะ
ลุมเลยลุมดิ
บอร์ดเกมไนท์จะมาเล่นกันสั้นๆได้ยังไง
เออ
อ่ะผมลงครับ
สิบ
ห้า
มีบอกกันได้สิบไหม
ไม่มี
ไม่มี
แต่ว่าลงอันนี้ไปก่อน
ห้ามใครดีจ้ะ
เจ๊เป้ย
อ่า
ไม่น่าออกตัวแรงเลยอ่ะ
ของกระจุก
มีแต่คน
แปด
เป้ย
ไม่มีมีไม่หรอกมีไม่หรอกอันนี้ดีกว่าเป้ยหยิบซ่อนขึ้นมาหนึ่งใบ
แรงเกินแรงเกินมีคนแรงๆแอบดูให้คนอื่นได้เนาะเกมนี้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่จะเล่นเกมไม่ได้หรอ
อ่ะงั้นพี่ไหลด้วยดีกว่า
เอ้ย
เขาไหลเขาไหล
อ๋อโจ๊กอ่ะโอ้ย
เป้ยข้าม
เล่นเป็น
เป้ยเป้ยหยุดเล่นใช่ปะ
ใช่เป้ยโดนข้าม
เดี๋ยวอูดต่อ
มันก็จัว
มายาวๆเลยมุกตรงส่งมายาวๆจากพี่อู๊ด
จั่วเพิ่มไป
เป้ยได้กลิ่นไหลว่ะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เก้ามีไหม
เก้าครับ
ไม่มีอ่ะ
สะพานขาดสะพานสะพานขาดสุดๆโว้ย
หนูลองบวกเลขดูดี
เออสิบกับเก้านี่ของดีๆทั้งนั้น
แปด
อ๋อเขาซ่อนนี่เขาซ่อนเดี๋ยวเขาซ่อนมามิด
เนียน
ปาพี่โจ๊กให้สิบ
เออมาหนึ่งกล้วยไหล
ไหล
ไม่มีว่ะ
อืม
จั่ว
เนี่ยผมรอรอไหลพี่วัดเนี่ย
เออ
อีเป้ยได้เล่นแล้วดิตาเนี้ย
กลับมากลับมา
อ่ะแปด
ไม่มีอ่ะป๋า
ฝุ่นมันก็ซ่อนมันก็เหลือสองใบ
เออ
ใช่ปะ
เออว่ะสิบ
ไหลหน่อย
มาพี่อู๊ด
พี่ไหลหน่อย
ไม่มีหรอก
ไม่ถึงแต่ว่าผมต้องเอาตัวรอดว่ะ
อ่ะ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 
สองใบ
แลกการ์ดสองใบ
แรกแรกกับหนูปะเนี่ย
ใช่จ้ะ
เอาเหรอแล้วยังไง
เราเอาอันที่แต้มเยอะของเราให้
อันนี้เอานี้ไปให้
ไม่ขอเลือก
เอาเขาเลือก
ผมรู้แล้วดิรู้แล้วดิ
มอบเลย
โนโนโน
อ่ะพี่อู๊ดมันมีใบหนึ่งอ่ะเลิศเลิศหนูบอกเลยอ่ะ
ไอ้ข้างใต้นี้ไว้ทำไม
อยู่ที่ดวงพี่เลย
เอออ่า
สมอ
อีกคนนึงนั้นขอเป็นพี่ละกัน
ได้ครับผม
หรือพี่จะซ้ำหนู ซ้ำได้ไหมซ้ำไม่ได้หรอ
พี่วัดดูทรงแล้วไปเดี๋ยว นี่ครับเอานี้ไปครับ
เอาของอีเป้ยมาให้กู
ไม่ไม่ครับผมเอาไปใช้
อุ้ยดีขอบคุณครับดีครับ
ตามม่านมุกมีไหลไหมจ๊ะ
ไม่มีไหลก็จัว
ขอดีๆหน่อยมุก
มุกมายาวๆสะพานตรง
โอเคอ่ะงั้นคาบิบาร่าไป
ป้องกัน
มุกมีคาบิบาร่าสองใบมุกมี มุกมีไปเลยแต้มติดแต้มอยู่ในมือติดแต้ม
อ่ะ อีเป้ยตัวการ์ด
โอ้ย
แล้วถ้ากูได้ของเลิศเลิศกูจะใช้ใส่มืออีตรง
จงไม่มีจง
แค่กันแล้ว
แค่อะไรขนาดนั้นนะ
พี่วัดไปหกครับ
อุ้ย
อุ้ยทำไมอุ้ย
ไหลครับไหลครับ
อุ้ยวันเหลือสองใบแล้ว
กล้วยครับ
โอ้ยน้อยอ่ะสี่ใบแล้วว่า
พี่วัด
ไม่ใช่กูที่น่ากลัวค่ะ
เออต้องเปลี่ยน target ละ
เออ
ไอ้อู๊ดอะนะกลัวเดี๋ยวดูมันนะมันไหล
อันนี้อันนี้นี้
สองเบิงเหรอสองเบิงแล้วบอกหน่อยดิ
สองเบิง
ดูอ่ะ
ฉันต่ำฉันสูง
เหงื่อกระตุกอันนี้เหงื่อกระตุกเหงื่อกระตุก
ฉันต่ำฉันสูง
ต่ำมาก
ต่อไปตามผมนะครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
อ๋อนี่ไหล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 
ได้ได้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
พี่เองละ
ดูได้นะดูใคร
ผมอยากเห็นจังเลยผมอยากเห็นของพี่วัดจังเลย
เลย
เมื่อกี้ดูไปไหนไปนะ
ใบนี้
แล้วผมดูใบนี้แล้วดูสีหน้าผมนะ
ฉันต่ำหรือฉันสูงน่าจะฉันสูง
ฉันฉันฉัน
ของดีของดี
ของดีของดีครับ
acting อู๊ด acting
ของดี
อามุกทำอะไร
ของดี BGN ครับ
หนูไม่เคยไหลใครได้เลยค่ะ
พี่ก็ไม่เคยไหลมุกได้
ปัญหาไม่ได้ที่หนูปัญหาอยู่ที่ นั่งรอสองคนเนี่ย
พี่วัด
ครับ
พี่วัดต้องดูก่อน
ขึ้นมือค่ะ
เก้าเหรออืม
ทำไมกูรอดวะ
อุตส่าห์เงียบไปนะ
งง
อ่าจั่วก่อน
มาน้องตรงมามาแม่มัมมา
อาลีไปก่อนแม่
อ่า
รู้มาก วนทางนี้ละ มุกได้เล่นอีกรอบ
ดูนะ
นะ
ดูนะ
เออ
ไหล
ไหลลี
เย้
แล้ววนกลับมาที่กู
เล่นกันสองคนมั้ง
พี่พี่โจก็จะได้เล่นนะดิ
มา
หมูเอากล้วยก่อน
จั่ว
งั้นฉันก็ต้องจั่วอีก
อ่า
โอ้โห
หนึ่งกล้วยหนึ่งกล้วยไหลมา
เก้า
มีไหมหรอก
คนนู้นมี
สกิปที่วัดครับ
เป้ยสินะ แข่งค่ะ
อุ้ย
จริงเหรอ
ของแข่งเหรอ
ของแข่ง
คิดดีๆนะให้ดูไปในแข่งเปล่าอ่ะ
อุ้ย
ของแข่ง
อ่ะเปิดเลย
สิบสาม
โอ้โห
อะไรมามั่นวะ
สิบสามมาของ
เฮ้ย
ของมึงสิบสองของมึงสิบสอง
ผมหกครับ
โอ้ยของกูสิบ
หยิบ
ยี่สิบกว่า
สองสองสิบสอง
สิบเจ็ด
มันผิดที่ผิดทาง
แหมฉันต่ำกว่านิดเดียวเอง
ไอพี่โจ๊ก
เป้ยเป้ยที่โหล
แข่งผิด
พี่โจ๊กพี่โจ๊กได้ที่หนึ่งที่สองคือ
เนี่ยสิบ
สิบสิบสองป่ะสิบสองอูดอ่ะ
ใช่
เขาเรียกว่ากล้วยดัก
รอบที่สอง
เจเจต้องขอบคุณจ้าเจคุณนาต้องตอบขอบคุณหนูนะคะได้กล้วยอ่ะทั้งสามแต้มบอกเอาวิ่งแข่งได้เลยนะเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
เริ่มที่เป้ย
ไม่ได้ในเกมต้องเล่นหนึ่งครั้งก่อน
ไม่ได้จะแข่งเลย
อย่างนี้มันเริ่มที่
เป้ย
จั่วก่อนเนาะ
ครับ
ปุ๊บโอ้โห
แล้วเป้ยอ่ะจะมีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะถึงจุดไหน
วนทางอูดหรือวนทางวัด
ก็ต้องวนมาทางอูดอยู่แล้ว
เป้ยเอาทางนู้นดีกว่าทางนี้กูไม่เคยได้จากมันมุกเลยมุกตรง
ก็ได้แต้มตั้งเยอะนี่ก็ได้แต้มเยอะหนูมีแค่น้อยแต้มเองหนูโลอยู่หนูโลอยู่ทุกคน
ใช่
อ่าใช่นี่ไปยี่สิบแต้มออกมาเลยสุ่มไหมต้องสุ่มไหมเปิดทีละคนเนาะ
เปิดทุกคน
เปิดทุกคน
พร้อมกัน
พร้อมกันลงมา
มันลงมาสองใบเลยอ่ะไอการ์ดฮิปโปอ่ะมันใช้มันเปิดกี่ใบเปิดคนละสองใบ
คนละสองใบ
ให้เป้ยไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้อง
เออเป้ยเคลียร์กติกาสุดแล้วเนี่ยนะ
โอ้เพิ่งจะแม่น
มามาซอมเบิงซอมเบิง
เบิงซอมเบิง
หนึ่งสองสาม
ปึ้ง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 
ปึ้ง
หกเจ็ดหกสี่ห้าเจ็ดห้าห้าหกเจ็ดสี่ห้าหก
ไหลยาวเลยมึงระวังหกด้วย
ไอ้เหี้ยกูจับใครไม่ได้เลย
ขออนุญาตจั่วนะครับ
ปุ๊บหกมา
ไม่เอาหกแล้วนี่ไปแปดครับ
แปด
ใช่
แปดละซ้อนเหรอซ้อนกินเหรอ
แปดสองใบ
โอเคซ้อนกินซ้อนกินซ้อนกินซ้อนแกงมา
เฮ้ยดูไหล
พี่อูดูแอบดูไพ่มันมุกแรงเกินนะ
อุ้ยหนูไหลด้วย
อุ้ยหนูไหลด้วยได้ไหม
โอ้ยเจ้าที่ดุเฮ้ย
พี่วัดพี่วัด
โอ้ยไหลไม่ได้อ่ะ
ทานขาด
โอ้เสียดาย
โคตรใจร้าย
จั่วจั่วหกไปก่อนมีไหม
หกมีละละซ่อนกลิ่นด้วยได้เปล่า
ได้
พวกโคตรแรงเลยเลยรู้เลยว่ามีแต้มเยอะเลยรู้เลยว่ามีแต้มเยอะซ่อนกลิ่น
หลุดอ่ะหลุดหลุดที่อูด
นี่ผมใช้อันนี้เลย
ซองเบิงซองเบิง
เบิงแน่เบิงแน่
หนึ่งใบของใครดีครับ
ผู้ใด
อูดฉันมีแต้มลบอูดไม่ต้องมาเบิ่งนี่ไปเบิ่งคนอูด
อูดแล้ว เดี๋ยวนี่รอบสองรอบสามไอ้อูดแล้ว
รอเลย
เริ่มอัปเกรดสับไปเรื่อยจะ
เออ
มีอะไรบอกด้วย
ฉันต่ำฉันสูง
ก็ใบเดิมนี่หว่า
หกหกต้องมีหก
โอ้
ได้ครับวางนะครับ
ไหลไหมมุกไหลไหม
มุกมาตั้งต้นกันใหม่มุกตรงโจ๊กมาดิ
เฮ้ยมามุกตรงตรงจะไหลหรือเปล่า
มุกและไม่
จบอืม
ถ้าไหลหมดมือกูได้อะไร
สิบบอหมี
ไหลหมดมือได้แล้วครับ
ชนะเลย
อืมอืม
ได้ยินเขาว่าจะชนะแล้วเหรอ
อีเป้ยอีเป้ย
เป้ยเป้ยเหรอ
อีเป้ยมีสองใบพี่โจ๊ก
หมดแล้วหมดแล้ว
กูมีแต้มหรอมันจะตูตรงตรงหน้าหลังดอก
พี่อู๊ดเนี่ยเขามีกล้วยเยอะแข่งกับผมอยู่ผมใช้อันนี้ดีกว่าหยิบขึ้นมือครับจากกองทิ้งพี่อู๊ดซึ่งคือกองนี้เอาแปดขึ้นไป
ไม่น่าอุดหนุนเลยว่ะ
ไม่ตายละ
เราเล่นแล้วผม
เฮ้ยเป้ยมันจะแข่งแล้วพี่วัด
เป้ยจะอ๋อรองั้นเป้ยข้ามไปก่อน
กูวันทำดีๆนะ
ข้ามไปก่อน
เต็มมือเลยอ่ะ โอ้โหมาทำไม
พี่อูสทำดีๆสะกดด้วยสอเสือ พี่อูส
งั้นผม
พี่อูส
อันนี้แล้วกัน
สองเบิ้งเหรอ
ใช่เอาไว้เบิ้ง
ได้ได้ได้
ไปเบิ้ง
เบิ้ง
งั้นหนูก็ต้องจัว
พี่อู๊ดอย่าแกล้งฉันได้ป้าฉันมีลบนี่โกยน้ำนี้
อุ้ยไหลหน่อยอ่า
อีตรงเหลือใบเดียวเนี่ยไม่มีใครโฟกัสอีตรงมีแต่คนโฟกัสกู
ไม่ได้ค่ะแล้ว
skip skip ตรง skip ตรง
โอเค
โอเค
โอเคโอเค
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสนับสนุนกันสนับสนุนกันจั่วก่อนอ่าอ่าจงจั่วเพิ่มใบหนึ่งตรง
เออ balance ละเกม balance ละ คุณออกตัวแรงเกินนะคุณ
ไม่แล้วเราใบนี้ซ่อนกลิ่นได้ไหม
ไม่ได้
ได้ได้
กลิ่นไปซ่อนกลิ่นไปมามาอีตรงมีอะไรเปิด
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
มุกมีสี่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 มุกโจกมีสี่มุกโจกสี่มุกโจกสี่ตรงยอดห้าโอเค
ไป
เอาจริงเลยเนี่ย
เริ่มเริ่ม
อ่ะผมดังนี้
ช้อนเลย
ช้อนช้อนกูได้จำเลข
มุกมีเจ็ดมุกมีเจ็ดทิ้งสี่
กูมีเจ็ดมึงมีสี่
งั้นอ่ะผมใช้ไปนี่
เลือกหนึ่งคนให้ทิ้งทั้งมือไปเลย แล้วจั่วใหม่
อุ้ยเขาเขามีสองใบนะพี่อูส
อีตรงปากแห้งละมามามามันมันน่าจะมันน่าจะน้อยอยู่พี่อูส
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมมองข้ามพี่วัดแล้วกันพี่
โอ้
พี่วัดมีกี่ใบ
กูมีห้าใบ
แล้วกูเผลอมองเมื่อกี้
ของดีทั้งนั้น
โอ้
เล่นโอ้เล่นคู่เล่นอิงเล่นอะไร
ไปมุก
โอเค ต้องจั่วละ
พี่อูทำเลิศพี่อูทำเลิศ
เยี่ยม
สุดยอดครับ
ไปต้อง
พี่ตรงโดน skip อยู่ ใช่แต่ว่า
ไม่ไม่แต่ก็ยังเล่นได้อยู่
ตอนน้อง
ปาพี่จบ
ไป
แปดไม้เม โละน้องม่านมุกทั้งมือไป
จบเลิศพี่จบ
กี่ใบกี่ใบ
ว้าว
เออสามใบโดนไป
สิบสิบสิบกรรมการเคาะไปเลยกรรมการเคาะสิบสิบสิบ
พี่วัด
หลายพี่โจ๊ก
อุ้ยดันจะมี
ได้เยอะกันแล้วละสิ
น้องปุ้ย
เป้ยขอคะแนนคืนหน่อยได้ไหมเพราะว่ามีแต้มลบเออเป้ยจะขอของแข่งอีกสักรอบหนึ่ง แปดของแข่ง
อ่ะ
ผมยี่สิบหก
ยี่สิบ
ขอคืนนะคะทุกคน
เหลือพี่อู๊ดอีกคนหนึ่ง
พี่อู๊ด
ผมสามสิบสอง
ไป มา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 
ขึ้นเลขสามเลยเหรอขึ้นเลขสามเลยเหรอ
ตานี้สามารถพลิกได้เลยเนี่ยถ้าม่านมุกชนะรอบเนี้ยม่านมุกก็ชนะเลย
พลิกเกม
ได้เลย
อ่านี่รอบสุดท้ายอู๊ดเป็นคนเริ่ม
รับ
ต้องทางหนูป่ะ
จะเปลี่ยนทางบ้างไหม
งั้นผมเปลี่ยนทางเลยแล้วกันนี่
อะไรอะบวกบวกเลยป่ะ
พี่หนึ่งใบก่อนเลย
ครับผมได้ครับอีกหนึ่งท่าน
อืมพี่อู๊ดเราอยู่ทีมเรา
เป็นทีมแล้วเหรอ
พี่อย่าไปหลงกลมันนะ
อย่าไปหลงกลมันมือไม้มันถึง
ตรงไปเป้ยโหด
ถ้าพี่ถ้าพี่แกล้งม่านมุกพี่หล่อเลยแหละเทปเนี้ย
เออ
หล่อหล่อ
ใช่
มันมุกเลยมันมุกเลย ไม่รู้ว่าเอาหล่อไว้ก่อน
เอาหล่อโคตรหล่อโคตรหล่อโคตรเทพอันตราย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์
เดี๋ยวบอกเลยพี่ได้ใจอยู่แล้ว แล้ววันนี้ม่านมุกจะโดนกูทั้งเกมเลยตอนนี้
ตาเป้ย
ตาเป้ยเหรอมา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 แม่มา ปึ้ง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 
ยาวมา
ปกป้องตัวเองก่อนเพราะว่าโดนเพ่งเล็งใส่ตาร้อนแรงสังคนไม่ได้
ไปเกือบไป
ยาวมาพี่โจ๊กมา
ขอยาวๆ
ช่างเชื่อม
สิบสิบใช้การไหลครับสิบครับ
ไปด้วยสิบเออช่างเชื่อม
มุกสิบมา
แปดครับพลังแปดยาวเลยฮะ
ยาวไหมครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวเนี้ย
ไม่เรา
ไอตัวนี้สะพานขาด
โอ้ยหนูมีแล้วสิบ
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
สิบมาสิบมา
มาไป
ไป
ได้ด้วย
ได้ด้วย
ไหลด้วยอย่าอย่านิ่งค่ะเจ๊ทำดีๆนะเจ๊
ออกไปแล้วอ่ะโอ้โหเสียดายอ่ะ
โอ้ my god
อ่ะขอดู
ครับผม
ขอดูยายเป้ยหน่อยสิ
เออ
กี่ใบ
หนึ่งใบ
ต่อไปหนึ่งเจ๊หนูดุดุดุเลยเจ๊
เป็นไงคะ
ไร้สาระ
อ่ะคุณน้าแต่ดูไหลดูด้วยเอาคุณน้ามาหนึ่งไหลดูม่านมุกหนึ่งใบ
อุ้ย
ขอดูบ้านมุกด้วยดิ
ดูเยอะเลยอ่ะ
อุ้ย game changer
อ่ะทุกคน
ว่า
เปิดเผยมาหน่อยขอส่องเบิ่งหน่อย
ส่องเบิ่ง
หนึ่งใบ
หนึ่งใบมาเป็นความรู้หน่อยคุณพี่เหลือกี่ใบอ่ะคุณพี่เหลือสองใบเหรอ
ใช่ครับดู
โอ้ย
นี่ค่ะ
แหม่ส่งมาแต่ส่งมาแต่สัตว์น้อยใหญ่
จะได้รู้ว่ามีสัตว์เยอะ
ไม่มีเลขเลย
ไม่มีเลขเลย
มีราศีสุดๆมาแบบหน้าไม่ซ้ำ
ขนาดแข่งยังเหลี่ยมกันจะเป่งเลย
อามุกกูจำไม่ได้เลยอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหออกมาเป็นสีบอลกูจำไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ะเก้าเก้าเอ็ด
ซ่อนเราซ่อนมิดมาก
อะไรปะปะทำดีๆนะเจ๊เดี๋ยวจะบ้าจริงนะเจ๊
สี่ใบค่ะ
ห้าใบค่ะพี่เป้ยอะแม่
ห้าใบไอ้สี่ใบ
สามใบปะมุกหาม
บ้านมุกบ้านมุกบ้านมุกเชื่อเจ๊เจ๊คุณอา
ถ้าถ้าตลกทำนี่หล่อไหม
หล่อโคตรหล่อ
ไม่หนูกล้วยน้อยมาก
เชื่อง่าย
พี่อูส
สะกดด้วยต่อเสือ
พี่อูสเชื่อหนู
แต่พี่โจ๊กแต้มนำอยู่นะ
ไม่นำค่ะอีเป้ยนำค่ะ
อีเป้ยอีเป้ย
สองคนนี้เราต้องอยากให้เขาชนะ
อีตรงเหลือกี่ใบ
กูเหลือสี่ใบ
พี่ตรงพี่ติชนะ
พี่ตรงดีป่ะ
เออ
เจอกู
จากจากกองทิ้งจากกองทิ้งจากกองทิ้ง
ทำดีๆตรง
เอาไปไหน
เอาเอาสิบแล้วกัน
อันนี้ไหมตลกดี
อย่าอย่าอย่าตลกเยอะ
จะได้รู้ความจะได้รู้อีก
ไม่อยากขำแล้ว
ไม่อยากขำ
แล้วเอาขึ้น ตาหนูนะตาหนูนะ
มามามา
มามามาแม่มาปึ้งปึ้งปึ้ง อะไรอะไรตลกอยากตลกเดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ตลกตลกมามามาคนละใบมามา
ใบเดิมพี่ดอก
พี่ตรงมีสิบพี่อุ่นมีสองพี่วัดนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่โอเคโอเคพี่อุ่นมีสองพี่อุ่นมีเฮ้ย
มีสองแล้วเหลือสองใบนะกลัว
พี่อุ่นมีสองแล้วเหลือสองใบพี่อุ่นมีสองแล้วเหลือสองใบ
อุ้ยจั่วก่อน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 ปึ๊บ
พี่อุ่นมีสอง
อ่ะทิ้งอันนี้เลยอ่ะโอ้ทิ้ง
โอ้โห
โละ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 
กี่ใบครับทั้งหมด
สองใบครับแต่ผมมีนี่ไง
โอ้ยก็ถือว่าน้อย
น้อยอยู่น้อยอยู่
เจเสลอเอาสองมาให้เขาเห็นเลยแล้วเหลือสองใบเขาก็โลดีเจ โลงี้เกิน เจโลงี้เกิน
บอกแล้วแค่สามตายสนิทเลย
สนิทเลยสามตาสนิท
บางทีมันก็อื้อ
เจแทนที่จะเอาแปดออกมาเออได้เดี๋ยวมันเยอะอยู่เหลือสองใบอาจจะแปดกับตันตันสิบสิบ
พี่โจ๊ก
น้องโจ๊กไปจั่วจั่วปึ๊บ
มาค่ะได้หลายได้หลาย
เจ๊เจ๊หยุดเล่นไปก่อนเลย
ไม่
เจ๊เหลือสองใบ
แล้วจะไปสองใบที่เบลเลอร์มากเลยอ่ะ
โอ้ยสิบ
ยาวไปมุกมามุกมา
มุกมา
มุกมา
ไม่มีอ่ะ
บวกก็ไม่ได้หรอบวก
โอ้แต่พระรามสอง
พี่มีเยอะพี่มีเยอะขอมีสองใบค่ะมุก
ผมโดนบล็อกแล้ว
ไม่หนูแบบ
อ่ามาที่ตรงตรงมายาวมา
ยาวแน่
ยาวมา
ยาวปะ
โอ้ยกูจะบ้าเลขกูก็อ่ะไป อ่ะ
แปดแปดแปดเจอแปดเจอแปดไป
แปดเจอกูแปดเจอ
มัน
เอาเออเร็ว
ขาดไปแต้มเดียวขาดไปแต้มเดียว เดี๋ยวก็นะแปดแปดแปดจั่วก่อนเริ่ม
จั่ว
อูนเหลือสองใบหรอก
ที่อูนสกิปอยู่
ทำไมผมเลยผม
วางยาว
นี่ยาวไปที่มุกมา
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ขอแลกหน่อยดิพี่อู๊ด จะปะกองนี้เนาะของหนูเนาะพี่อู๊ดขอแลกหน่อย
ครั้งแรกกับผมอีกล่ะ
ใช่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 
เอ้ยก็หนูยุ่นแมวนะ
ให้ของดีพี่เลย
แล้วเราของดีไป
จริงเปล่า
อาตามุก
โอเคฮะต้องสวดอุ้ย
เอาไว้ใช้แล้วพี่ เอาไว้ใช้แล้วพี่ของดีแบบนี้
ตาหนู
ผมพี่วัดจะหมดแล้วเหรอพี่วัดจะหมดแล้ว
สามใบ
พี่วัดพี่วัดเว้ย
อันนี้อันนี้กล่องเจ๊เป้ยเหรอ
ใช่
อะไรมุกเธอฉันสี่ใบสี่ใบห้าสิบแต้มอย่าแกล้งอูด
สองใบสามสิบกว่าแต้มของผม
เฮ้ยซ่อนเหรอ
พี่วัด
อะไร
แต่พี่โจก็ดีนะ
อะไร
พี่โจมันจะชนะไงพี่วัดมันแต้มมันน้อย
พี่โจ๊ก
เออ
ทำไมเราเชื่อคนง่ายขนาดนี้มากมุก
ไม่ละพี่อูดเหลือสองใบไม่แกล้งเยอูดด้วย
อีตรงอะมันอีตรงอะมัน target เรามันอยากจะชนะเราเดี๋ยวคอยดู
ไม่ไม่มันแต้มมันเยอะแล้วตอนนี้พี่โจคือนำ
ใช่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 
เป้ยนำอยู่
ไม่แต่อีเป้ยยังไม่แข่งเดี๋ยวหนูจัดการให้อีเป้ยอ่ะ
หนูก็ยังไม่แข่ง
ไม่รู้กล้วยเน่าอ่ะ
โอเค โอเคตัดสินใจพี่โจ๊ก
ครับ
สิบไปเลย
เออได้ได้ได้ดีได้เดี๋ยวเจอกันม่านมุก
ชุบ
อ่อนวนอยู่
มันมุกมันตกเป็นเหยื่อพวกอีตรง
ไหลไหลขอไหลพี่วัดสักทีเถอะวะให้มันได้สักแต้มหนึ่งเนาะมันจะได้แบบ balance เกมอะไรหน่อย
เก้ามีไปไป
ไหลไหล
เอาไป
อันนี้หกอันนี้หกว่าอ๋อหกกับสาม
ไหลไหมคะ
นี่เหรอ
โอ้โอ้อ๋อจัว
คุณแฮปปี้หลุด
คาปิบาร่าคาปิบาร่า
ครับแล้วก็ตัวตัวตัวเองนิดนึง
เออ
มุกมายาวๆมาใครขับรถ
อีเป้ยใบเดียว
ใบเดียวอะไรสามใบพี่ว่าแอบดูไพ่
ไม่ได้เห็นไม่เห็น
ทำดีๆนะ
ไม่เห็น
มีสามใบ
ใบเดียวเหรอ
หก
พี่วัดเหลือกี่ใบ
เหลือใบเดียว
พี่วัดเหลือใบเดียว
เหลือใบเดียวไม่ได้
จริงเหรอ
เนี่ยมันผิดพลาดอะไร
ตรงเล่นกูแน่
อีตรงทำหน่อยอีตรงทำต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเร็วบ้าง
จั่วยัง
ยังกดดันอ่ะเพื่อนกดดันอ่ะเพื่อนบอกให้ทำอะไรสักอย่างอ่ะ
พี่วัดทำเล่น
พี่วัด
เออนี่
โอเค
เออว่ะลืมน่าจะแข่ง
จั่วไปแล้วไม่ได้ห้ามชักว่าว
สิบแปด
แต่พี่วัดเหลือใบเดียว
อย่าบอกนะว่าถือสิบอ่ะ
พี่วัดไม่ได้โดน
โดน
อยากตองพระคลาไม่เข้า
โอ้หมดมือเหรออุ้ย
เอาไปก่อนคู่เจ็ด
เจ็ดมาเจ็ดมา
ไปอูดเราเล่นจูเลเจอร์สีแดงเราแสดงความมั่นใจของเราไปออกไปแล้วเราพูดคำว่า
แข็ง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 
ว้าว
เอาไป
เท่าไหร่ครับของพี่
หก
พี่
วัดเท่าไหร่อ่ะ
สี่สี่สี่
Ku menahan rasa sakit, rasa sakit, angin tuh.
เคลียร์คนโลก่อนไอวูดโล
โดนดิ
พี่วัดที่หนึ่ง
เดี๋ยวผมขอมาอีก take กันไหม ขอมาอีก take take นี้ดูอ่อนชิบหายเลย
ไปเท่าไหร่นะ
เป้ยเป้ยสิบเอ็ด
เอากันไปนะ
ไปได้เหรอ
เฮ้ย
สอง
ว้าว
เอาอุ้ยเป้ยอยู่ดีเป้ยก็ได้อ่ะ
ชนะแล้วเนี่ย
ส้มหล่นส้มหล่น
ชนะเอา
นับแต้มนับแต้ม
จบสามรอบนับแต้ม
ของ
สามลูกเป็นหนึ่งแต้ม
สามสี่
เอาพี่เลย
สามสี่ยี่สิบเอ็ด
สองลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ลบ
อ่าเนี่ยหก
อ๋อ
หกแต้มกับอีกสองกล้วย
โจ๊กหกถ้วนเหมือนกัน
เชี่ยเพื่อชนะ
ของผมของผม สองแต้มมั้ง สองแต้มฮะ
เฮ้ยชนะ
เขาบอกว่าเขาแบบเซียนที่สุด
เห็นไหมล่ะเป้ยไม่เคยแพ้เกมนี้อยู่แล้วทุกคน
เขาไม่ได้เล่นเก่งอะเขาปั่นพวกหนูเก่งค่ะ
เกมนี้สนุกเนาะมันมุกสนุกป้าสนุกเนาะพี่อูสนุกไหมคะ
สนุกครับแต่ผมก็บอกคุณผู้ชมแล้วนะว่าผมไม่เก่งแต่ผมคุยเก่งเฉยๆ
อ่าโอเคครับนี่ก็คือความสนุกของคองแคงแบบที่เป็นแบบ full option และ มีตัวเสริมมี promo เต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ฝากด้วยสำหรับของแขกใครยังไม่มีสั่งซื้อได้นะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่มี Dinner Time ไปได้พี่โจ๊กนะครับหรือติดต่อที่เพจบอร์ดเกมไนท์ก็ได้แล้วก็เร็วๆนี้โอฮาน่าเดี๋ยวมีบอร์ดเกม
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆ
เอามาให้เล่นนะต้องเอามาให้เล่นนะ
แล้วต้องเล่นด้วยนะ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากของพี่โจ๊กน้องตรงน้องมุกน้องอู๊ด
น้องเป้ย
พี่วัดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมนะครับ บอร์ดเกมไนท์
เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกม สวัสดีค่ะ
เพราะใครก็เล่นบอร์ดเกมครับผม
เฮเคครับโซดาสดชื่นสุดซ่าศูนย์เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ว้ายมีเวอร์ชันของแข็งด้วยนะ